ทั่วโลกทั่วไทยหวัดดีเจ้า YouTube สุคนเด้อพี่น้อง สวัสดี AI สวัสดีพี่ยู Hello everyone for watching thank you so much welcome the my house Duangduean thank you อันนี้ขึ้นบ้าน อัน Duangduean49 เด้อพี่น้องฟังทางพี่ เพราะว่าหลายมื้อเราก็เดือนบ่ได้ขึ้นไลฟ์จักเที่ย หัวแต่ได้ไปเติมเน็ตมาหัวแต่ได้ขึ้นไลฟ์พี่น้องเอ้ย หัวแต่เติมเน็ตมาหัวแต่ได้ขึ้นไลฟ์ ได้เงินมาบัดนี้ก็สิป่อนใส่ไว้ก่อน ป่อนไว้ทานเติมเน็ตก่อนบัดนี้ เพราะว่าเปิดไลฟ์ไว้มันดับบ่ฮู้จักว่าเน็ตเบิดมื้อใด นี่ไปเติมเน็ตมาแล้ว เติมเน็ตมาแล้วจั่งค่อยสิได้ขึ้นไลฟ์บัดนี้ แต่ละเคียงแต่ละเคียงใช้แต่เงินพี่น้องเอ้ย รายจ่ายหลายกว่ารายรับ คันผู้ใดมีเงินเข้ามือบ่เซาจักเที่ยก็สิไคอยู่ดอก ก็บ่มีปัญหาดอก มันยากนำ ตัวเดียวนี่ล่ะ มื้อนี้เขาว่า นึกว่าสิมีคนมาซื้อกระดงกระดาษว่าสิขายกระดาษออกมันรก บ่ทันได้ขายอยู่ ขายงวดก่อนก็ได้60 บาท ขายแล้วก็ให้นายคือเก่าล่ะบ่ได้เอาใส่พกใส่ห่อ สิเขามาซื้อ ได้น้ำมันจักขวดมัน เก็บน้ำมันเก่าไว้ก็ขายขวด ละ10 บาทน้ำมันเก่า งวดก่อนก็ขายได้หลายหลายร้อยอยู่ 40 ขวดก็ได้400อยู่พี่น้อง50 ขวดก็ได้500ขวดละ10 บาท โอ้ ร้อนอาบน้ำจักเฮ็ดแล้วจักหน่อยค่อยไปอาบน้ำตัวมันเหลี่ยมปานงูเหลี่ยมมาโลด ยัง เหงื่อไหลไคย้อยยังมันเงียบเงียบปานงูเหลี่ยมมาโลด ขอบคุณ2 ล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อ สวัสดีค่ะ1 ล้านดวงใจมาแล้วมาแล้ว FC ข่อยหนึ่งคนละ อืม อ่ะกินน้ำกันคอแห้ง คอแห้งคอแห้งเป็นผงแม่ชมยงขอน้ำกินหน่อย สมัยตะกี้ก็เรียนเป็นเด็กน้อยนักเรียนไปแข่งกีฬาบ้านนั้นนาฝาย ไปเอาโรงเรียนบ้านโคกกลางไปแข่งบ้านนาฝายคุณครูพาร้องเพลง <coughs> สวัสดีค่ะ 9 ล้านดวงใจแล้วพี่น้อง 9 ล้านดวงใจแล้ว ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง โอ้ย ดีใจมา 9 ล้านดวงใจแล้ว เก้าหน้าเก้าหลังพี่น้องเอ้ย เลขมงคล เลขมงคล นั่นนี่ โอ้ย เลขมงคล เลขเก้า โอ้ โอ้ โอ้ย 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 ตกลงล่างเบิดแล้ว นี่ล่ะเขาเอิ้นเลขเก้า ขอบคุณหลายๆ เด้อ เก้าหน้าเก้าหลัง ว้าว 12 ล้านดวงใจแล้วพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อ โอ้ย 12 ล้านดวงใจแล้ว <laughs> เบิ่งว่าทาลิปสติก ลิปสติกออกเบิดนี่จาก <laughs> อุตส่าห์ทาลิปสติก ปากมันบ่งามเนาะพี่น้อง ทาลิปสติกได้ก็บ่งามดอก ปากเฮามันนั่นเตีย มือทาจั่งใดก็บ่งาม ปากเฮาบ่เป็นกระจับ <laughs> ปากบ่งาม ทาลิปสติกก็บ่งาม ปากเปีย ปากเตีย ปากเปีย ปากบ่งามพี่น้อง <laughs> คันริมฝีปากได้อยู่ เฮามาทาจั่งซี้มันก็บ่งาม เพราะว่าปากเฮาเตีย ปากเฮาเตีย ปากบ่งาม ปากบ่อันนั้น ปากบ่เป็นกระจับ คันเป็นกระจับงามๆ สิไคอยู่ ทาลิปสติกก็สิงาม หวัดดีค่ะ 12 ล้านดวงใจ โอ้ 10 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง บางหันเท่าใดน้อ บัดนี้ลืมเบิ่ง โอ้ย แว่นตาก็บ่เห็นหุงพี่น้องเอ้ย เหงื่อไหลเข้าตา เหงื่อไหลเข้าตาพี่น้องเอ้ย เหงื่อไหลตาข้อยฮ้อน